สวัสดีครับ อ่าวันนี้ นะครับผมผึ้งเจอไว้นะครับผม ของ เพื่อนที่ ลงคลิปก่อนไปนะครับผมที่ว่ายังอ่อนอยู่นะครับแล้วก็ของผมรังนึงแต่ของผมย้ายนะครับผมไม่อยู่นะครับ เลยอยู่แต่ของเพื่อนแต่ใช้ได้แล้วครับผม วันนี้จะไปตีครับผม เดี๋ยวไปดูว่าขยายใหญ่ถึงขนาดไหนนะครับผมแต่อ่านว่าเต็มเลยนะครับ ไม่อ่านอันนี้เรา นับวันไปตีก็คงจะ เต็มแผ่นขาวโบ๊ะนะครับผมแต่ไปลุ้นน้ำนะครับผมว่าจะดีหรือเปล่านะครับกำลังเดินทางนะครับ มากับสองคนเจ้าตัวเล็ก
สวัสดีครับ
นะครับผมแล้วเดี๋ยว ไปลุ้น นะครับผมผึ้งหลังนี้ก็อยู่สูง เหมือนกันนะครับผมแต่มันมีต้นมะม่วงขึ้นไปมันเกาะกิ่งยางมีต้นยางอยู่นะครับ แต่ เราขึ้นจากต้นมะม่วงไป นะครับดูที่ว่าจะเอายากเปล่า เหมือนจะยากหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันลุ้นน้ำนะครับผมไปครับ อ่ะมาถึงผึ้งแล้วครับผม ลักษณะขยายไม่ถึงไหนเลยนะครับ ทำรังน้อยกว่าตัวนะครับผมสงสัยอาหารไม่ค่อยมีกิน นะครับ นู่น ผึ้ง เนี่ยครับผมเดี๋ยวไปดูอีกมุมก่อนครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกมุมครับมุมแบนรังไม่ใหญ่เลย นะครับ อ่าเนี่ยครับผม ไปทำครบครับผม ลุย อ่าพอดีมานั่งทำครบนะครับผม ไม่มีอะไรเลย <laughs> ใช้ใบปงก็ใบมะพร้าว นะครับ ก็ มันหายากนะครับผม ผมก็ใช้สับเสือสดหุ้มนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปลุ้นกันข้างบนครับผม ไปขอทำครบแป๊บครับ เสร็จแล้วครับผมดูเจ้าตัวเล็ก <laughs> นี่ฟัน มดมีด อันนี้ของผมครับผม กันหมดไวนะครับผมขึ้นยากหน่อย โอ้โห มันอยู่ยอดเลย นะครับ ลองดู ว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะครับฝนตกเมื่อคืน สองสามคืนแล้วตกมานะครับผม แล้วก็ดูแล้วรังน้อยกว่าตัวด้วยเอ้ยเออรังน้อยกว่าตัว ฟันหินแล้วลูก
เนี่ย
พอไม่ต้องไปฟันแล้ว
ตูจะ
ไปครับผม ไปดูผึ้งกันเลย อ่ะเป็นต้นมะม่วงนะครับผม มันมีต้นมะม่วงแซมขึ้นไปแต่มันไม่ได้อยู่กิ่งมะม่วงนะครับผม นู่นต้องขึ้นจากนี่ไปแล้วไป ขึ้นกิ่งนู้นนะครับผม โอ้โห ดูแล้วจะขึ้นยากหน่อยครับผม โอ้ย อย่าทำถังเสียงดังสิ เออ <laughs> จะทำเสียงดังทำไม ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนครับผม มือเดียว ไปครับผม อ่ะมันไม่มีอะไรเลยครับผมยังหวั่นเป็นงูอยู่เลย นะครับผึ้งมันยังไม่มีอะไรจริงๆนี่ครับผม หัวน้ำก็ยังไม่มีโอ้โหสั่นอีกแล้ว มัน โอ้ย เหนื่อยขึ้นมานะครับ ไปปล่อยมันครับผมผมลองเขย่าแล้วมัน ยังหวั่นเป็นงูอยู่เลยสายไปสายมานะครับมีเชิงกระดาษนิดๆอยู่ทั้งหัว นะครับผม ถึงว่าทำไมมันรังเล็ก นะครับปล่อยให้มันสร้างไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดู นู่นครับผมเห็นไหมครับ ยังไม่มีอะไรจริงๆหนาตึบ ไปครับผมเดี๋ยวไปหาใหม่
ขึ้นตีง่ายนะ
อืมสูงเหมือนกันนะครับผม ลิฟเลย ขึ้นมาถ้ายังเหนื่อยเลยซึ่งสั่นเลยครับผม นู่นทุ่งนาความสูงนะครับ ไปขอลงครับผม ได้ไปหาใหม่ครบจุดแล้วเราลองหว่านดูไม่มีอะไรจริงๆครับผมไปครับ
ไม่ดูเลย
อ่ะผมลงมาถึงกกแล้วครับผม เนี่ยจำไว้นะครับผม ไม่ว่าตีผึ้ง
มีดอยู่ไหนมีด
นะครับ
แป๊บพ่อ
หรือไม่ตีนะครับ
จะตัดทิ้ง
ก็ ครบพยายามอย่าทิ้งนะครับผม เผื่อผึ้งมันจะมาจู่โจมเรา นะครับตีเสร็จแล้วก็เหมือนกันห้ามทิ้งไปเด็ดขาด นะครับ ไป เดี๋ยวไปหาใหม่นะครับผม โอ้เสียเที่ยวเลยเหนื่อยนะครับ ไปครับ ฮะใช้มีดเนี่ย
เป่าเป่าควันด้วน
อ่ะ มา กลับบ้านครับผมสายเลาะคะนามาเรื่อยเปื่อยนะครับผม มิมเอ้ยผึ้งก็อ่อนนะครับ เลยมาเจอมิมหนึ่งหลังนะครับจะลุ้นดูมีน้ำเปล่านี่ครับผมโหนมิมแตกแล้ววันอะไร เนี่ยครับผม
แตกเนี่ย
รังไม่ใหญ่เดี๋ยวลองลุ้นดูน้ำ เห็นที่อื่นเขาตีกันมันมีน้ำสวยสวยดูบ้านผมบ้างครับผมจะมีป่ะ ไปเดี๋ยวผมขอดูแป๊บครับ
ก็เริ่มนั่ง
ไปลุ้น เดี๋ยวฟันเป่าใส่ก่อน จะมีเหมือนเขาเปล่าวะ <laughs>
อุ้ยน้ำเยอะ
อือยังไม่เห็นน้ำเลยบอกน้ำเยอะไปแล้ว เออโหลงมา เอาหนู โอ้น้ำไม่มีแล้วมั้งหนู โอ้โหมือบังกล้อง
ต้อง ต้องฟันลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟันลงมาก่อน อืมสรุปน้ำไม่มีครับผมเขย่าดูแล้วนู่น ล้างอ่อนดีซะด้วย ไปครับผมไม่เอาปล่อยไว้ไปครับ โอ้มิมก็อ่อน
กัญชา
เอ้ยมิมก็ <laughs> ผึ้งก็อ่อนไม่ได้อะไรกันเลย ไปครับ อ่ะผึ้งอ่อน ไม่ได้ผึ้งไม่ได้มิมก็ เลยมาเก็บหอยต่อนะครับผม วันนี้มางมหอย นะครับ ไปดูผึ้งมาอ่อนที่ว่าผม เขย่าว่ามันเป็นเชิงกระดาษ ประมาณฝ่ามือเลยต้องปล่อยไว้ก่อน
หอยตัวใหญ่ๆงั้นเลยโย
ครับ เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าได้เยอะไหมหอยนะครับผมแต่บ่อนี้มันเคยได้เยอะนะครับผม ตัวใหญ่ๆใหญ่ ลงให้ดีนะ
ตัวเบลองั้นเลย
อ่ะไปครับผมเดี๋ยวของมหอยก่อน แล้วเอาขึ้นมาให้ดูนะครับผมจากตัวเล็กไปตกปลาไปแล้ว
จ้าม
ไปครับผม โอ้ยแย่ ผึ้งมิมไม่ได้เลยช่วงนี้ มิมมีแต่ไม่มีน้ำนะครับมีเป็นบางที่ ผึ้งก็เยอะแต่อ่อนนะครับผม ไปเดี๋ยวไป ลุ้นงมหอยต่อ นะครับผมว่าจะได้ เยอะไหมนะครับผมไปครับ อ่ะกลับมาบ้านแล้วครับผม ยังไม่พอครับผมขาดสามโล <laughs> เมื่อกี้เขาขอไปซื้อไปอีกโล เลยขาดสามโลไปเลย มัน สิบโลมันได้มาแปดโลกว่า เลยเดี๋ยวจะไปงมให้เขาอีกสักสามโล
ได้เก้าโหล
เนาะหัวใหญ่ครับผมหอย เนี่ย
สั่งซื้อได้
ชีวิต แบบบ้านๆครับผม <laughs> หาผึ้งก็ไม่ได้ หามิมก็ไม่มีน้ำนะครับ
นะแม่
ตัวอ้วนๆครับผม
ฮะ
หอยขมนะครับ เขาสั่งก็ต้องไปเอานะครับ ดีกว่า ไม่มีอะไรทำนะครับผม ไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม เดี๋ยวถ้ามีผึ้งมีมิม จะทำคลิปลงไปครับผมให้ เอฟ ซี ดูนะครับ
แมวมา
ไปครับสวัสดีครับ